โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน อย่าได้มองดูที่ร่างกาย แต่ให้มองดูที่ดวงวิญญาณ พิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงวิญญาณและพูดกับดวงวิญญาณ ลูกจะต้องทำสภาพเช่นนี้ให้หนักแน่นสิ่งนี้เดียวเท่านั้นคือจุดหมายปลายทางที่สูง คำถามของเมอรีในวันนี้ เมื่อไหร่ลูกๆนั้นจะกลับขึ้นไปข้างบนกับพ่อ คำตอบ เมื่อไม่มีร่องรอยของความไม่บริสุทธิ์หลงเหลืออยู่ในตัวลูกแม้แต่น้อยนิด เมื่อลูกๆนั้นกลับมาบริสุทธิ์เหมือนกับพ่อเท่านั้น ลูกจะสามารถขึ้นไปข้างบนได้ ลูกลูกเดี๋ยวนี้อยู่เบื้องหน้าพ่อโดยส่วนตัว เมื่อลูกนั้นเริ่มเต็มไปด้วยความรู้นี้โดยการฟังมหาสมุทรแห่งความรู้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ และทำให้พ่อแห่งความรู้ว่างเปล่า ต่อมาท่านก็จะเงียบ แล้วลูกนั้นก็จะไปสู่แผ่นดินแห่งความสงบได้ ความรู้จะหยุดเคลือบคลางที่นั่น เมื่อท่านนั้นได้ให้ทุกสิ่งกับลูกแล้ว บทบาทของท่านต่อมาก็จะเป็นความเงียบ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ลูกจะต้องไปถึงสภาพคามาทิตของลูก โดยการเพียรพยายามที่จะมีการจดจำ และโดยการซึมซับความรู้นี้ ให้เก็บเกี่ยวความรู้เต็มๆของมหาสมุทรแห่งความรู้เข้าไปในตัวลูกเอง จุดที่สอง จงขจัดสิ่งเจือปนที่ถูกปนเข้าไปในตัวลูกดวงญาณ แล้วจงกลับมาไร้กิเลสอย่างสิ้นเชิง ขออย่าได้มีร่องรอยของความไม่บริสุทธิ์แม้แต่น้อยนิด ฝึกฝนเราดวงญาณเป็นพี่น้องกัน พรของบัพดาสำหรับเราลูกๆ ขอให้ลูกนั้นได้เพิ่มบัญชีออมของลูก โดยการใส่ใจต่อสมบัติเวลาและความคิดของลูก แล้วจงกลับมาเป็นอภิมหาเศรษฐี ลูกที่จริงแล้วมีสมบัติมากมาย แต่ลูกจะต้องใส่ใจพิเศษต่อสมบัติของเวลาและความคิดของลูก จงทำความคิดของลูกให้สูงส่งและบริสุทธิ์ในทุกชั่วขณะ แล้วการออมหรือบัญชีออมของลูกนั้นก็จะเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ในเวลาปัจจุบันเมื่อลูกนั้นประหยัดหนึ่ง ลูกก็จะได้รับ ล้านล้านกำลังสองเท่า นี่คือการคำนวณ และนี่ก็คือธนาคารที่จะให้การตอบแทน ล้านล้านกำลังสองต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ว่า แม้นลูกนั้นจะต้องละเลิกบางสิ่งหรืออะไรก็ตาม ถ้าลูกจะต้องทำตปัสเสีย ถ้าลูกจะต้องมาเป็นผู้ที่ถ่อมตน ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น จงใส่ใจต่อสงสิ่งนี้ แล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นอภิมหาเศรษฐีได้ คติพจน์ในวันนี้ให้รับใช้ด้วยพลังจิตใจของลูก แล้วลูกก็จะได้รับรางวัล มากมายหลายเท่า อัจฉะ โอมชานติ